อ่าตามต่อครับพี่น้องเพิ่นมาลงนี่แล้ว เพราะว่าคันแท้ฝั่งนั้นมันสูงครับ รถขามบ่ได้บ่ได้ขุดนะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยมาขามฝั่งนี้ งานนี้ล่ะเฮาสิมาเบิ่งว่าสิมีกบบ่เดี๋ยวจะมาสอบถามนายหน้าครับ เดี๋ยวสิสอบถามนายหน้าว่า รถมาแต่ไส
แต่ไอ้ขุขันธ์ครับ
รถขุขันธ์ อ๋อรถศรีสะเกษบ้านเฮาครับ
ขุขันธ์มีอยู่ห้าหกคันนี่แหละ
เพิ่นสิเอามาจากคันนี่
มาประมาณสี่คัน
อันนี้คันนี้มาก่อน
ตอนนี้มาก่อนคันหนึ่งก่อนครับมือ
เออ
ประมาณมืออื่นมือฮื้อ ไล่กันไปครับ
เออเดี๋ยวเพิ่นนี่ละเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาอีกประมาณสองสามคันครับพี่น้อง ลงเวิงเดียวประมาณอาทิตย์เดียวเมิดพอดีครับแถวนี้
เดี๋ยวเขาดีอยู่บ่บ่มีเรือ
นี่ละ ปีนี้เพิ่นเกี่ยวไรเท่าไหร่
ละหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบครับซ้ำๆกันกับทางอื่นแหละครับพี่น้องบ่ต่างกันหรอกครับ
ค่าก็
เออแล้วก็ที่สำคัญคือ ราคาเขาล่มเขายื่นซ้ำกันหมด
สำคัญ
อ่าทางอื่นนั่นถ้าเขาล่มแบบนี้เพิ่นสิเกี่ยวราคาหนึ่ง
รถ แต่ละคันรถแต่ละค่ายก็ต้องเกี่ยวคือกัน
เขา เออ รถสิมาแต่ไสก็สร้างครับผู้ใดสิเอามาก็สร้างราคาเดียวกันหมด
แต่บนนี้กันราคาเดียวกัน
เออเกี่ยวเกี่ยวดีบ่ดีก็ราคาเดียวกันหมด รถน้อยรถใหญ่ก็ราคาเดียวกันหมด
อ๋อ อ๋อหาอะไรเดียวกัน
เพราะว่าเป็นมาตรฐานของทางนี่นะครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วนี่คือ คนขับรถคันนี้นี่มาตรฐานครับการเกี่ยวข้าวนี่เก็บทุกรายละเอียดเลย แน่นอนครับ หกร้อยห้าสิบครับต่อไร เขาล่มเขายื่นคือกันหมด
เกี่ยวลุยน้ำก็ราคาเก่า
อ่าลุยน้ำกับราคาเดียว เขาเกี่ยวง่ายเกี่ยวยากเกี่ยวเทิงโคกราคาเดียวหมดครับ โอ้ป้าป้าป้า เขานอนน้ำครับ มีป้าครับพี่น้อง ป้าอยู่ แต่ว่าป้าป้าหน่อยนะ เขามันนอนน้ำเอาเอามือลง แห้งบ่ได้ครับ เดี๋ยวเขาเปียก นี่ บ้านสวยๆครับไอ้ รถเกี่ยวเขาครับพี่น้อง เขาท่าบ่ <laughs> สวยงามครับ ภาพบรรยากาศ การเก็บเกี่ยวแบบสมัยใหม่นะครับพี่น้องนี่เห็นว่าแป้นเป็นเดินไปแล้วนี่ เหลืออยู่ สามลงครับ ลงนี่แล้วก็ลงนั่น แล้วก็ลงเทิงนี่ สามลงครับพี่น้อง บ่เกิน บ่ายสามครับจบ งานเก็บเกี่ยวเขา หน้าบู พ่อเอกนะครับ เนี่ย ยืนจอบไปไปเลยจอบเบิ่งว่ากบมันสิออกบ่นะหนูมันสิแล่นบ่ <laughs> บ่ทันเห็นพ่อโต ตัดจนเกือบจำพี่น้อง เกี่ยวเขาล่ม ตัดจนเกือบจำไหม เนี่ย เก็บทุกห่วงเลยครับ เรียบร้อยครับ ข้างคอกงัว ลงข้างคอกงัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอ่อบ่พอกบบ่พอหนู แต่ว่าป้ามีแต่ปลาเข็งหน่อยกับปลาคอหน่อยครับอยู่ในบวกนี่ หลายโตอยู่ เอาหน่อยหันหลังเดี๋ยวมันก็เบื้อนเขาสา เดี๋ยวมันก็เบื้อนเขาตอดไหม <laughs> อ่าเขาลงงานพุ่นก่อนครับ ลงลงพุ่นก่อนยังค่อยไปลงลงไอ้ หลังห้องตุ๊กตาลงสุดท้ายครับ ลงนั่นถ้ามีกบก็อยู่หันนะพี่น้อง ลงนี่ถ้ามีหนูก็อยู่นี่แหละครับถ้าบ่มีก็คือบ่มีหยังเลยล่ะ แต่ว่าเกี่ยวเขางามอยู่ครับรถสุดนี่ มาจาก เป็นรถจากทางอำเภอขุขันธ์ครับ ทีมงานเขามีรถอยู่ประมาณห้าหกคัน สีนำมาอยู่ประมาณสามสี่คันนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวนำกันมาคันนี้เป็นคันแรกที่มาเปิดสักราชนะครับเปิดฤดูกาลใหม่ ราคาไร่ละหกร้อยห้าสิบบาทครับ ข้าว สูงข้าวต่ำข้าวดำข้าวขาวข้าวแช่น้ำข้าวแห้ง เกี่ยวยากเกี่ยวง่ายราคาเดียวกันหมดครับหกร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องสำหรับราคาทางบ้านหนองคูปีนี้เนาะครับเนาะทางอื่นราคาเป็นจังไดกะ เว้าสู่กันฟังได้ครับพี่น้องแต่ว่าทางบ้านหนองคูทางตำบลจานเฮานี่คือหกร้อยห้าสิบครับสิรถน้อยรถใหญ่ก็คือกันครับพี่น้อง แต่ว่าทุกมื้อนี่เขานิยมเกี่ยวรถใหญ่รถปุ่มกันนะครับพี่น้องบ่ บ่ได้ไปจ้างคนแบกกระสอบอีกเทื่อนึงเด้ ถ้าแม่นเกี่ยวรถน้อยรถให้กระสอบนั่นต้องไปจ้างคนแบกกระสอบอีกเด้กระสอบละห้าบาทสิบบาทพุ่นเด้ ค่าแบกนะบ่ธรรมดาเด้ครับ อันนี้นี่คือ จ้างรถอุ้มเทใส่รถแล้วก็ไอ เอาไปเทใส่แพร่ล้านกวดตากเลยนะอันนี้รถเพิ่นก็สิขีดเป็นเที่ยวเอาเที่ยวละห้าร้อยหรือเที่ยวละเท่าใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิเอาไปตากแล้วบัดนี้เวลาหายกระสอบแล้วจังค่อยไปจ้างคนยกขึ้นเล้าให้นะครับอันนั้นอีกเทื่อนึงครับ สำหรับการเฮ็ดนาทาง ศรีสะเกษทางบ้านหนองคูสมัยซุมื้อนี้ เฮ็ดนาสมัยซุมื้อเฮ็ดง่ายครับพี่น้องการหว่านก็อยู่แค่สองมื้อ การไอ้ดูแลก็ดูแลเรื่อยๆนะครับสิมีแค่ตอนหว่านปุ๋ยเท่านั้นล่ะที่เฮาต้อง ไอ้หว่านเองหรือว่าสิจ้างเขาหว่านนั่นก็แล้วแต่ครับการฉีดยาฆ่าหญ้าก็ต้องจ้างเขาครับแล้วก็การเกี่ยวก็แค่มื้อนึงตากอีกประมาณสองมื้อครับ หลังจากนั้นก็คือขึ้นเล้าเรียบร้อยครับพี่น้องสิขายเท่าใดก็ขายสิเอาไว้เท่าใดก็เอาไว้นะครับ นี่คือการทำนาสมัยใหม่ยุค ห้าจี ครับดีบ่ดีต่อไปนี่มันอาจสิมีรถไอ้เกี่ยว มีรถอบพร้อมเด้ เกี่ยวแล้วอบแห้งออกมาเลยนะ <laughs> ยกไปเทปั้นขึ้นเล้าเลยแบบนั้นนะครับอนาคตต่อไปบ่แน่ได้อาจสิบ่ได้ตากฮอดข้าวได้ต่อไป <laughs> สิว่าไปแล้วมันก็สิสบายโพด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ